ยูทูบเบอร์บุกบ้านตุ๊กกี้ ปลุกพ่อป่วยมาสัมภาษณ์ไม่ขออนุญาตสักคำเป็นไงของจองไหม อ่ะเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดกันสักหน่อย แบบสองมุมนะครับ รู้จักไหมกาลเทศะพี่ อ้าว เรื่องราวนะครับเรื่องนี้พี่ตุ๊กกี้เขาก็เอามาโพสต์ในช่องทางโซเชียลของเขาซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้มันอยู่ที่กาลเทศะนะ ก็มียูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ เอ่อ เป็นตลก เมื่อก่อนดังมั้งเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะเออตามข่าวเขาว่าอย่างนั้นเออบุกไปบ้านพี่ตุ๊กกี้ที่ต่างจังหวัดไปปลุกคุณพ่อของพี่ตุ๊กกี้อ่ะที่แบบก็แกก็ไม่ค่อยสบายเนาะอืม บุกเข้าไปแล้วก็ไปสัมภาษณ์อารมณ์ประมาณอยากได้ยอดวิวนั่นแหละ พี่ตุ๊กกี้ก็ออกมาแบบ ด่าแหละเอาง่ายๆด่าสุภาพหน่อยว่า เข้าไปทำอย่างนั้นได้ยังไง พ่อก็ป่วย ยังไปปลุกเขาขึ้นมาให้นั่งสัมภาษณ์นั่งอยู่สักพักหนึ่งก็ปวดหลังอะไรแบบนี้ เออคนต่างจังหวัดอ่ะคุณพ่อคุณแม่พี่ตุ๊กกี้อ่ะคนต่างจังหวัดบางทีเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะเออไปขอเขาเขาก็ให้แหละ อืมแต่ซึ่งพี่ตุ๊กกี้เขาก็บอกว่าเออ ไปไปทำอะไรบ้านเขาแบบนี้อยากจะเปิดบ้านตัวเองเนี่ย บางทีเขาไปทำเองในช่องตัวเองดีกว่าไหมหรือว่ารายการใหญ่ๆเยอะแยะที่ที่มีอ่ะมันมันไปถ่ายอยากเปิดบ้านก็ไปไปถ่ายรายการพวกนั้นดีกว่าไหมอันนี้ก็ถ่วงเขานะ ก็คงด่าไปถึงพี่ยูทูบเบอร์คนนี้ที่ไม่รู้กาลเทศะว่า อยู่ๆเข้าไปสัมภาษณ์โดยที่ไม่บอกอะไรเลยเหรอจะบอกว่าติดต่อพี่ตุ๊กกี้ไม่ได้ไม่น่าใช่พี่ตุ๊กกี้โคตรดังขนาดนี้ใช่ไหมอันนี้ก็จริงนะครับเรื่อง เขาเรียกว่ากาลเทศะขนาดว่ายูทูบเบอร์เล็กๆน้อยๆเด็กๆหรือว่ามือใหม่ที่ยังไม่ดังอะไรแบบเนี้ยเวลาเขาจะไปถ่ายร้านอาหารหรือว่าไปถ่ายร้านขนมหรือใดๆก็ตามอ่ะ มันก็ต้องขอเขาก่อนนะเว้ยไม่ใช่อยู่ๆมึงบึ่งเข้าไปหาเขาแล้วมึงก็ไป คุยกับเขาเลย เออไปเขาทำอาหารอยู่ตะหลิวฟาดหน้าให้กูยุ่งอยู่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับพี่ตุ๊กกี้ก็พูดถึงว่าโอ้โห แก่กะโหลกกะลาผมพูดง่ายๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อมอ่ะคือ จะเข้าบ้านเขานะเว้ยนี่เข้าไปในบ้านเลยนะ ก็ควรจะขออนุญาตก่อนนะเอออย่างเป็นทางการหน่อยก็ยังดีอะโทรมาบอกก็ยังดีไม่น่ายากเลยอ่ะอันนี้พี่ทำไม่ถูกเลยจริงๆนะ คือจะมองแบบสองมุมยังไงวะ ผมคิดไม่ออกเลยอ่ะคือคุณอยากได้ยอดวิวในในเอ่อเขาเรียกว่าในฐานแฟนคลับของคุณเหรอมาใช้ชื่อเสียงของพี่ตุ๊กกี้ ชัดๆอ่ะมันชัดมากอ่ะเออคือครอบครัวพี่ตุ๊กกี้เว้ยไปโพสต์แบบเขาเรียกว่าเอ่อ status ว่านี่บ้านพี่ตุ๊กกี้อะไรแบบเนี้ยเนาะคนก็อยากดูยิ่งแบบคนฐานเขาเรียกว่าฐานแฟนคลับพี่ตุ๊กกี้ก็กว้างมากอยู่แล้วยิ่งในต่างจังหวัดแถวบ้านอะไรแบบนี้ก็คงอยากรู้ว่าที่บ้านเป็นยังไงด้วยขี้เผือกก็เยอะอะไรแบบเนี้ยเออเรื่องนี้ผมผมเห็นด้วยกับพี่ตุ๊กกี้มากนะครับว่ามันก็ควรจัดการอะไรสักหน่อยเนาะเนี่ยพี่ตุ๊กกี้บอกว่า จะทำการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยเออก็สงสารพี่เขานะเพราะพ่อแม่เขาก็ป่วยไปบางคนนะเขาไม่อยากให้ไปวุ่นวายอะไรนะคุณจะไปเป็นยูทูบเบอร์ใดๆอ่ะไปขออนุญาตเขาแล้วเขาไม่ให้และเสือกดันทุลังเข้าไปอันนั้นโดนแจ้งความจับได้นะเอออย่างเงี้ย ฝากถึงยูทูบเบอร์ทุกคนหรือว่าน้องๆ เอ่อพี่ๆหรือใครก็ตามไม่ว่าอายุเท่าไหร่อ่ะ การมีกาลเทศะการให้เกียรติกันการใช้คำพูดที่ดีต่อกันการมีมารยาทแม่งสำคัญที่สุดเว้ยไม่เกี่ยวกับอายุว่าเฮ้ยมึงแก่แล้วมึงทำอะไรก็ได้ก็เหี้ยแล้วเอากูกูเด็กกูก็ทำอะไรก็ได้เหมือนกันใครก็ทำอะไรก็ได้ครับ แต่ต้องให้เกียรติกันเข้าใจปะ เอออันเนี้ยผมเดานะ อืมเขาบอกว่าจะดำเนินการถึงที่สุดเดี๋ยวอาจจะมีการออกมาขอโทษกันแล้วก็ ก็ก็คงจะจบกันได้ด้วยดีหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะหรือว่าถ้าพี่ตุ๊กกี้เขา เดือดจริงๆก็อาจจะสาวความยาวก็ได้แต่ก็คงไม่อยากวุ่นวายหรอกผมว่าซึ่งก็สงสารคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่ไม่สบายอยู่อะแล้วไปวุ่นวายกับเขาอะแต่พอคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ตุ๊กกี้ก็คงน่ารักแหละเขาก็คงไม่คิดอะไรมากูก็พูดได้ก็คุยได้อะไรแบบเนี้ยแต่มารยาทของพี่คนนั้นน่ะ ควรขอพี่ตุ๊กกี้ก่อนต่อให้พี่ตุ๊กกี้เขาไม่ดังอะนะอยากเข้าบ้านใครก็ต้องขอเจ้าบ้านเขาก่อน เออ ดีๆอ่ะใครมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงและเจอคนรอบข้างไร้มารยาทแก่กะโหลกกะลาหรือเด็กไร้มารยาท เพื่อนร่วมงานไร้มารยาทหรือใดๆก็ตามไหนลองคอมเมนต์มา แชร์กันซิว่าจะปลูกฝังให้คนพวกนี้มันมีมารยาทกันได้ยังไงมีกาลเทศะกันได้ยังไงนะโอ้โอเคกดไลค์ follow ให้ด้วย ให้กำลังใจด้วยขอบคุณครับ